สวัสดีครับ ผมเซลอันจากไอออนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามสำหรับลูกค้าที่ ยังกังวลอยู่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ย เวลาเปลี่ยนยางแต่ละทีเนี่ยแพงจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมพาชมครับ ตัวนี้เป็นตัว AION V นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตของตัว AION เลย รุ่นนี้ขายดีมากลูกค้ารอคิวเยอะมาก เดี๋ยวผมพาดูครับ สำหรับยางตัวนี้นะครับเป็นขอบ 19 ครับ ให้มาเป็นยางแม็กซิสเลยครับ ตัวนี้เป็นยางเน้นนุ่มเงียบครับ หน้ายางเขาจะกว้างเป็น 225/45 R19 นะครับ ยางตัวนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าใช้ไปแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วครับ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นของเดิมก็ได้ที่เป็นแม็กซิสก็ได้ ก็อาจจะราคาแรงขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับรถไฟฟ้า เพราะว่าในการขับขี่ของรถไฟฟ้าครับเขาเป็นรถที่ไม่ต้องรอรอบครับ แรงบิดเขาจะเยอะ พอเวลาขับนะครับเขาออกตัวเขาจะไปเลย ส่วนรถน้ำมันนะครับเขาจะไม่ได้แรงบิดเยอะเท่าไหร่เวลาเขาออกเขาจะออกนิ่มๆไปส่วนยางรถไฟฟ้าครับ เวลาเราเหยียบแรงๆปุ๊บมันจะแบบไปเร็วเลย ดอกยางก็เลยอาจจะต้องใช้ดีหน่อย แต่ว่า ถ้าลูกค้าไปใช้ยางปกติทั่วไปได้ไหม สามารถใช้ได้นะครับ สามารถใช้ยางขอบ9ของปกติทั่วไปได้เลย ที่ไม่ต้องเป็นแบบตัวที่มันแบบดีประมาณนี้ก็ได้ครับ ใช้ยางราคาทั่วไปที่มันราคาถูกลงมาหน่อยก็ได้ครับ แต่ว่าแค่ระยะการใช้งานของเขาอาจจะไม่ทนเท่าตัวนี้เท่านั้นเองครับ แต่ว่าสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ก็คือใช้ราคาทั่วไปเหมือนรถน้ำมันเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศโชว์รูมนะครับ รถที่จอดอยู่ตรงนี้เป็น AION V และ HP ทั้งหมดนะครับ มีลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ เดี๋ยวโทรมานัดทดลองขับได้ครับ สวัสดีครับ ผมเซลอันจากไอออนศรี